พัคซอจุนโชว์ความหล่อถ่ายแบบลงปกนิตยสาร Esquire มาที่ข่าวบันเทิงฟากเกาหลีใต้นะครับ หลายข่าวน่าติดตามเหมือนกันพบกับพี่ออมและโซอินไซด์ครับ
แหมแฟนๆที่ได้เห็นนิตยสาร Esquire แล้วก็แบบรู้สึกว้าวมากๆเลยนะคะเพราะว่าพัคซอจุนเนี่ยเขาก็ไปถ่ายแบบมานะคะแล้วก็มีบทสัมภาษณ์อะไรต่างๆนะคะหล่อมากทีเดียวเอาไปติดตามกันค่ะ นิตยสาร Esquire ของประเทศเกาหลีใต้ฉบับเดือนพฤษภาคมเรียกได้ว่าสาวๆเนี่ยหัวใจละลายแน่นอนเพราะว่าทาง Esquire ได้มีการชวนให้พระเอกหนุ่มหล่อพัคซอจุนมาถ่ายแบบขึ้นปกรวมถึงการถ่ายแฟชั่นเซ็ตด้วยนะคะโดยในการให้สัมภาษณ์นักแสดงหนุ่มจากเรื่อง What's Wrong with Secretary Kim ได้แสดงความเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากที่เขาสามารถก้าวขึ้นมาสู่จุดนี้ได้และมีตารางการทำงานที่แน่นเอียดตลอดทั้งปีแบบนี้ค่ะ พัคซอจุนยอมรับว่าจริงๆแล้วเขาตั้งใจทำงานบันเทิงในต่างประเทศมากกว่าเพราะว่าน่าจะท้าทายมากกว่าส่งผลให้เขาเนี่ยเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษซึ่งในตอนนี้กำลังฝึกเรียนอ่านเขียนอยู่แต่ว่าด้วยคิวงานที่เยอะมากๆเขาก็เลยเรียนอย่างค่อยเป็นค่อยไปคือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะอย่างเช่นว่าตอนนี้เขากำลังเข้าฉากถ่ายทำอยู่พอมีเวลาว่างปุ๊บก็จะเข้าเรียนเท่าที่เวลาอำนวยแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยค่ะ พัคซอจุนบอกว่างานแสดงคืองานหลักของเขาเพราะฉะนั้นเขาจึงโฟกัสไปที่เรื่องการรับงานแสดงเป็นหลักแต่ถ้าหากมีเวลาว่างมากกว่านี้เขาก็อยากจะลองรับงานอื่นในวงการบันเทิงดูเหมือนกันค่ะ
이런 순간에 매동
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้สามีดิฉันติดเรื่องนี้งอมแงมค่ะ <laughs> กลับไปบ้านปุ๊บต้องเห็นนั่งดูเรื่องนี้อยู่แล้วก็แบบนั่งแล้วก็อู้ตายแล้วทำไมน่ารักจังทำไมน่ารักจังดิฉันก็แบบไม่แน่ใจว่าเขาชมพระเอกหรือชมนางเอกกันแน่นะคะแต่เรื่องนี้สนุกจริงๆนะคะแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของเขาด้วยนะคะเดี๋ยวรอติดตามภาพเต็มๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ